ใครใครละเนี่ยนะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ใครเนี่ย
ป้าแจ๋ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สายพิน
อืม
อวดอวดอวดน้องจ๋าอวด
อันนี้ อันนี้ไปหาใครไปหาใครบอกก่อนใครไปหาใคร
มาหาน้องสายพิน
พี่เจ๋วบอกที่ว่ามาจากไหนน้องยังไม่ตื่น
สุดยอด
มาแบบมาราธอนน้องเอ้ย ทั่วทั้งโคเปนเฮเกนไม่มีห้อง ทีนี้ไอ้เพื่อนก็ชวนไปนอน พ่อใหญ่แกก็ไม่ไปแกบอกว่าเดี๋ยวจะจะมาหมามือ มามาหาโรงแรม พอเรากลับมาโรงแรมทุกที่เต็มหมด
อ่าช่วงนี้ช่วงหน้าร้อน
ไม่เว้นแม้แต่สแกนดิก โอ้โหสแกนดิกก็แพงนะแต่ไม่มี
เออ
ทีนี้ก็ถามที่ลุ้นไม่มีเยตตาบอยเอ้ยไม่ใช่เอยอะไรนะเฮนซิง
เออ
เฮนซิงบอยไม่มี
มอนเมื่อก็ไม่มี
โอ้ ยฉันน่ะตายแล้วก็ <laughs> ห้าจังหวัดก็เลยถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่โคเปนนะ เขาบอกพรุ่งนี้วันเสาร์จะเป็นวันวิ่งเขาว่างี้นะ
อ่าเออ
วันเสาร์หรือวันอาอ่าอาทิตย์หรืออะไรเนี่ยดูสิน้อง
อุ
เดี๋ย
้
จ๋า
วก่อน
ยกอดกันกอดกันกอดเผื่อด้วยกอดเผื่อด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวขยับไปอีกขยับไปอีก
อ่ะอ่ะ
ขยับตัวเข้าไป
เดี๋ยว นี่เธอเอาเก้าอี้อันนั้นเออ ฉัน
นี่
ยังไม่ตื่นนอนนะน้องจ๋าพี่อ่ะ
เออสองสาวได้มาเจอกันแล้วนะคะสวีเดนสวีเดนป้าแจ๋วนะคะพี่สายพินนะอื
ยังยัง สวัสดีค่ะสวัสดี
ยังยังแต่ยังแต่ไม่ได้ป้ายังไม่ได้ไปหาน้อง
ม
น้องจ๋า
ไม่เป็นไร
โอ้ยเนาะ มา
พี่เจ๋วเถอะไหม
อ่ะ
พี่เจ๋วเถอะไหมอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวรออีกหน่อยนึง รอรออีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะได้ไปเล่นด้วย
เออ เอาต้องเอาเก้าอี้ซ้อนกันอยู่เรียงไปข้างหลังนิดนึงซ้อนกันนั่งเออโอเค
เออ
มาป้าใหญ่มาด้วยเหรอเนี่ย
มาด้วย
เฮ้ย
คนละค่ะคนละค่ะ
คนละขับ
เอาแย่เลยตอนนี้ป้าแจ๋วมีผัวอุ๊ย
ไม่ดีเลยเนาะ
อุ้ยแย่เลยตอนนี้ป้าแจ๋วมีผัว
อืม
เพิ่งคุยกับยายเมื่อกี้เนี่ยยังยาวเลยตั้งแต่
น้องจ๋า
อืม
ตื่นมายายเข้าโรงพยาบาล
เป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังยายน้องจ๋า
เริ่มดีขึ้นแล้วแผลติดเชื้อกำลังฆ่าเชื้ออยู่น่ะใส่โบราณบานบุรีเป่าไปเป่าไอ้นั่นไงเป่าแบบโบราณนะขี้ปากขี้น้ำไหลเนาะบอกบ่ฟัง
อืม อืม เป็นงูสวัสด์หรือว่าเป็นแผลอะไร
งูสวัสด์ไฟลามทุ่งไหมเพราะงูสวัสด์มันจะเป็นเส้นเนาะอันนี้มันบานเป็นทุ่งบานตั้งแต่ขี้สะดือถึงสันหลังหลังเลยนะ
โอ้ยนะเขาเรียกเอ่อ งูสวัสด์กับไฟลามทุ่งเกือบจะคล้ายกันนะเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง
จ๋า
ไวรัสแม่ตอนนี้กินยาต้านไวรัสยาฆ่าเชื้อเพราะว่าแผลติดเชื้อแผลติดเชื้อ
จ๋า ตอนนี้
ตั้งนานเนาะก็เป็นตั้งแต่พุธก่อนวันเสาร์บังคับไปหาหมอแล้วอ่ะต่อสุดไม่รอดมาวันศุกร์นี้เอาตั้งเนี่ยนะผ่านไปอาทิตย์กว่าแล้วนะสุดท้ายนี่เห็นไหมเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียน้อยบอกให้เข้าโรงพยาบาลแต่แรกบอกเข้าอ่ะ
ไม่ได้อืมทุกวันนี้จะเป็นแผลที่ตรงไหนก็ตามแต่มันมันจะมีเชื้อโรค
งานย้ำนะหนูนะย้ำตลอดว่าเชื้อโรคมันเยอะเด้อเดี๋ยวนี้
เชื้อโรคใหม่ๆตอนนี้เราตามแทบจะไม่ทัน
เออนั่นแหละผลสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมพอพูดก็เหมือนตอกย้ำมาเออยืดยาวมาแล้วคนทำงานก็เนาะคนวิ่งก็มีคนสำคัญอยู่คนเดียวภาระครอบครัวเขา
ดูดูเหมือนมันจะเป็นมันจะเป็นโรคเก่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไปทำผิดนิดนึงมันจะมีเชื้อตัวอื่นเข้าไปผสมด้วย
แม่นพอติดเชื้อมันสารพัดอืม
มันก็เลยหนัก หนักเข้าไปใหญ่เลย
นั่นไงหนักนะน่าถ้ามาช้านะวันศุกร์แกบอกยอมไปแกห่วงว่าลูกต้องทำงานแล้วคำพูดหนึ่งแกจะพูดกูต้องอยู่ได้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเองทรมานน่ะมึงน่ะเวลาเราดุก็โกรธ
อ่าอ่า อ่า
มีอะไรให้รีบโวยวายเพราะเป็นน้อยเขาก็จะได้ไม่เสียเวลาเยอะใช่ไหมล่ะแต่ผู้เฒ่าน่ะคิดแตกต่างไง
อันนี้ ได้
เว้ายากอืมเมื่อกี้กับอบรมกันทั้งแม่ทั้งลูกอยู่เมื่อกี้เนี่ย <chuckles>
อืมเนาะเออ
นี่กำลังหมักหมูหมักไก่รอลูกอืมเดี๋ยวเขาก็มาแล้วเนี่ย
อืม อืม
อืม เห็นทำที่เห็นทีไรคลิปทีไรก็มีแต่ทำอาหารให้ลูกให้ผัว
น้องจ๋าเก่งขยันน้องจ๋าน่ะ
เอ้ ยเก่งขยันแท้
อย่างว่ารอลูกเดี๋ยวลูกเขาจะเข้างานบ่ายสามต้องทำให้เสร็จก่อนเที่ยงเขาจะได้กินเออ
ป้าก็คงจะอยู่ไม่นานน่ะก็อาจจะกินข้าวเสร็จก็อาจจะกลับ
Okej.
จ้า
ไหนไหนไหนน้องจ๋าเบนเยียม
ดีแล้วดีใจ
จ๋าบนเยี่ยม
ดีแล้วได้มาเจอกัน
มานี่มา ฮัลโหลนะมาฮัลโหลสวัสดี
Ah,
สวสวัสดี
ฝรั่งแก่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงอืม
Why?
แก่แล้วสวัสดีครับก็ว่าไปแล้วทีนี้
ดีแล้วหน้านี้อากาศดีได้พักผ่อนทีแรกถามลูกมาไหมทีแรกบอกมาบอกมาว่าจะชวนสามีไปเดินเล่นอันนี้ลูกมาก็โอเคนะ
อุ้ยข
อืม
De kan inte ha lite högre volym.
ำอื ม
Nej, kan du sätta ner ljudet lite grann?
นมอยู่ในครัวนี่แหละ
Bra.
เออ
แจ่มใสสดชื่นนะป้าแจ๋ว
คนรู้หมด
Ja.
Jag sätter mig här.
Ja, ja.
มีโอกาสได้มาเจอกันโอ้โหช่วงนี้พี่สายพินนี่ฮอตมากเลยนะเนี่ยได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้เจอกันหลายๆคนเนาะโอ้ยมี
Oh. Oj.
ใช่
ความสุข
<laughs>
เอาทางนี้
Ja, nej, inte det.
อืม
Min telefon.
Du får ringa och leta efter.
Jättarna.
ตั้งตรงไหน
Kommer du
ได้ได้โทรโฟนเยอะเลย
มิน
อ่ะ
มินอืม
Nej.
อยู่ตรงไหนไม่รู้แกไว้ตรงไหน
อันนี้เตี้ยไปไหมสูงไปไหม
นะ
Mm, ja.
อื
Lovade att jag skulle
คิดคิดถึงอยู่เนาะ
hjälpa min son vid tillfälle under dagen.
ใช่ แต่ก็โชคดีแล้วเดี๋ยวนี้เรามีออนไลน์ได้คุยกันแบบ
แต่
Polisa.
แจ่มใสทุกวันแต่พี่น้องยังไม่ได้ไลฟ์สดเพราะ
Kilometer bort igen.
คุณลุง
ว่าไลฟ์เอคุยกับยายก็ทำกินเดี๋ยวไว้
ฮะ เอ้า
อืม
Ja.
ชนเป็ดเออชน
Ibland
เดี๋ยวห่อไปเดี๋ยวห่อไป่
แก้วโชคดีคะ
Ibland.
อาหารฝรั่งหรืออาหารไทย
โทรศัพท์ป้าก็น่าร้องไห้ ไม่เป็นใจให้เลย
<sighs>
อืม
Han har ingen bil med andra ord.
มันอยู่ดีๆมันมาล็อกของป้าเฉย
อ่ะยืนใกล้ๆถ่ายรูปหน่อยดิยืนใกล้ๆถ่ายรูปหน่อยดูสองคน
นะ
En av de två, två står här.
พี่สาย พิ น อ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆน้อง ถ่ายรูปหน่อยดิ
Två står här, en sju fyrtio och en nio fyrtio.
เออ
En har han hemma
อ่า
ดื่มน้ำก่อน
พี่เจียวหันไปหาพี่เจียว
två V sjuttio.
Han gillar Volvo.
Ja, och en
แจก
S fyrtio.
โอ้ยไปเจอไปถึง
Men han kör inte med dem.
ที่ไหน
Jo, och sen har de en B M W som hon kör med.
อืม
Och
รอรอ รอรอ
han har en V nittio likadan som min som han kör med.
น้องสาย พิน ลบ
ขับรถกี่ชั่วโมงไป ถึงไป
Så han bara köper bilar men han säljer aldrig dem.
ถึงที่สายพิน
Det börjar vara fler och fler.
ตอน
เจียวหันมาเมนูเดียวกับ เยอะจ๋า
Ja, det var sagt till honom, du måste börja sälja.
หันหัน กล้องมา
Du kan inte ha så jävla mycket bilar.
Jag får sitta och betala
อันเดียวกันนะ
många
Nej,
ผักกุ้ง
jättesummor.
nej.
อือฮะ
ผัดใส่ผัก
เอา
Ja, det är stängselavgiften att betala.
ง่ายๆอุ่นใจมีความสุขเออสุขใจ ที่สุด
Det är jag ska skriva så jag inte glömmer.
เมนูไหนก็อร่อยทั้งนั้นแหละเราเจอกันเออจริง
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก
ๆใช่ยังดีนะคนไทยเจอกันยังมีข้าว
โอ้
มีอะไรนะไม่ให้เขาให้กินขนมปังทาแยมอย่างเดียว
Har du nu? Nej, jag skrev havregryn.
เดี๋ยววัน
Jag
วันหลังจะให้ชวนให้ เขาไปหาเราบ้าง
vi har rätt mycket rabarber så jag tänkte göra lite rabarberkaka.
มามาเที่ยวเบลเยียม
Ja.
ไม่งั้นเดี๋ยวไว้
อ่า
Jag såg rabarber på
นัดเวลาน้อง ไปไปสวีเดนน่ะเผื่อไปปีหน้าปีอะไร
alltså
เรามาดูก่อนเดี๋ยวมาวัดก่อนเออเดี๋ยวนัด
Ja, ja.
femtiofem kronor
จ้ะ
รวมเจอกัน
kilo.
Oj, ja, ja.
อืม
จะได้จะ
Det,
Men ja, ska komma upp här.
ได้ชวนพ่อใหญ่ไป ด้วย
เออ
de är ju så stora.
ไม่อยากเออไม่อยากปล่อย แกคนเดียว
Ja, det ligger mycket för det.
ทางนี้ทำหลายอย่างเนี่ยจ๋าย่างแล้วก็จะนึ่ง
Jag var,
ปลานี่เอาปลาออกเลยนึ่งผัก
det är nog,
ตำเจียว
ja, det är två veckor sedan jag
โอ้
พริก สด
plockade till min mamma.
อ่า
อืมอันนี้ของเจ้าของอันนี้ของเจ้าของนำของผัวตั้งหากต้มมันพร้อมอันนี้
Ja, va?
พร้อมข้าวเหนียวลูกพร้อม
Och du, du frös in rabarber, säger jag.
อืม
อืม
Du la rabarber i frysen då när du...
อืม
เอ้
Åt,
อยู่ห้อง
ย
åt, där.
ฮะ
Åt mig.
โอ้ยพอจะสิบโมงอยู่เลย
Bra.
ระบาเบอร์
Ja.
Ja.